ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ หก ที่เราทำโครงการ Vogue Who's On Next สิ่งที่เห็นได้จากผู้เข้าสมัครทั้งหมด เราได้เห็นการที่ทุกคนได้เตรียมตัวมาอย่างดี เขาได้ศึกษาโครงการนี้จากปีก่อนๆ ก็เป็นปีที่เราจะต้องเลือกสรร
ดีไซเนอร์ใหม่ๆ
ในปีนี้ก็ส่งมาได้เยอะพอสมควร
กิมมิกมันน่าจะเยอะกว่านี้ดู simple ไปไงอันเนี้ยมีกิมมิกแต่ต้องหูห่วงรูซาร่าเขามีขายป่ะใส่ยังไงอะเนี่ยข้อมือใครอะเนี่ยรู้สึกได้ด้วยเว้ย
ได้
มันดูเหมือนงานตัวอย่างเขามีไอเดียงาน finishing มันต้องปรับมันดูไม่สปอร์ตเท้าป่ะ
มันมัน simple เกินไปอ่ะ
พอเป็นเป็นรองเท้ามันต้องมีฟังก์ชันด้วยไงน่ารักดีนะ
ใช่อันนี้น่ารักดี
กระเป๋าขนมจีบสวยดีใช้จริงล่ะ
เปิดยาก
เกือบสวยผ้าทอมือเชียงใหม่
เอออย่างนี้ล่ะชอบ
เสื้อผ้าค่อนข้างจะมินิมอลนะ
สวยดีน่ารักดีออก
สวยดีสวยดี
funky funky
funky ชงชังนิดๆโอ้ทำไมเขาทำสองแบรนด์ในขณะที่เพิ่งเริ่มหรืออันนึงเป็นแบบว่างานขาย commercial งานอันนึงงานที่ฉันอยากทำ deconstruction modern modern
มึงยัง construction ไม่เป็นเลยจะมา deconstruction
ก็เสื้อผ้าเขามีความบ้าบิ่นดีปักกระหน่ำมาก
มันชัดเจนไงเขาทำชุด bridal
อาจจะซื้อหมอนเก่ามาแล้วเอามาตัดเย็บอันนี้สิ
นี่
finishing เย็บก็โอเค
ปีนี้เนี่ยค่อนข้างจะเข้มข้นมันจะมีความแตกต่างโลกของแฟชั่นเนี่ยหมุนไปเร็วมากตัวดีไซเนอร์เองเนี่ยต้องพยายามปรับสมองความคิดปรับกลยุทธ์ในการทำธุรกิจแฟชั่นให้เข้ากับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในโลกปัจจุบัน
โดยวัตถุประสงค์จริงๆของ Vogue Who's On Next เนี่ยเพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพของนักออกแบบ เราไม่ได้ต้องการให้คุณเป็นแค่นักออกแบบที่ดีที่สุด แต่ว่าเราต้องการอยากให้คุณเป็นทั้งนักออกแบบ ในขณะเดียวกันก็เป็นนักธุรกิจ
คณะกรรมการที่เราเชิญมาเป็นผู้บริโภคจริงๆอยู่ในวงการแฟชั่นในฐานะ Marketing Point of View ของเขาเนี่ยความคิดของเขาตรงนั้นสามารถมาแชร์ให้กับผู้เข้าแข่งขันปีนี้ได้ความรู้ของเขาที่เขาได้เก็บเกี่ยวมาทำให้คนสมัครปีนี้ได้นำเอาไปปรับใช้สามารถทำให้การตัดสินของคณะกรรมการเนี่ยมีความหลากหลายมากขึ้น
ชีพจรเต้นรัวมากเลยอ่ะ
กดกดดันเหมือนกันค่ะ
ตอนนี้แบบตื่นเต้นกดดันนิดนึง
เตรียมความพร้อมมาระดับหนึ่งค่ะ
อยากจะเป็นหนึ่งในสิบมาก ๆ เลยนะคะ เต็มที่นะคะ
ห้าสิบ ห้าสิบ ค่ะ ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่ากรรมการเขาจะเห็นในอะไรในตัวเรา หนูชื่อหญิงนะคะ เป็น manager แล้วก็เป็นดีไซเนอร์ของแบรนด์เพอร์กูเป็นเครื่องประดับมีวัตถุดิบเป็นไข่มุกน้ำจืด แล้วก็เครื่องเงินกะเหรี่ยงเป็นหลัก ต้องการสื่อความงามจากธรรมชาติ ผ่านงานเครื่องประดับงานฝีมือเนี่ยมีไม่แพ้ไปกว่ามูลค่าของวัตถุดิบเลยอะค่ะ
คือส่วนตัวแล้วที่หนูชอบมุก อันเนี้ยมันยังไม่บอกว่ามุกหนูต้องทำยังไงก็ได้ให้ดูปุ๊บมุกเลย
ราคาได้คุณภาพก็ต้องมาด้วยอีกนิดนึง
เปลี่ยนชื่อเป็นแบรนด์ชื่ออะไรก็แต่ไม่ใช่ Pearl Group นะ Pearl Group เหมือนฟาร์มฟาร์ม
ฟาร์มมุก
ด้วย material อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยดีไซน์สวยแล้ว แต่พอมันทำออกมาแล้วมันไม่แพงเนี่ยเลยดูแบบเสียดายอ่ะ
ค่ะ
ชวัตวิทย์อัครโยธากรครับเป็นดีไซเนอร์แล้วก็ผู้ก่อตั้งแบรนด์ชวัตวิทย์ไบรดัลแบรนด์ชุดเจ้าสาว art confident และ elegant ครับ แบรนด์เรา stand for ความรัก สิ่งที่เราทำเนี่ยมันมีความหมายต่อผู้หญิงคนหนึ่งมากแค่ไหนในวันสำคัญของเขา อยากให้ทุกคนเวลาเอาชุดไปใช้แล้วจำได้ว่าเป็นแบรนด์เรา
รสนิยมเขามีน่าจะสามารถมีคนที่รู้จักเขามากกว่านี้ เพราะว่าโนว์ฮาวเขามี
ฮะ
construction ของเสื้อผ้าไม่ค่อยมีปัญหา น่าจะมีตลาดมากกว่าชุดแต่งงาน Variety มันเยอะกว่ามันจะมีช่องทางเยอะมากเลย
เงินคุณน่ะมีปัญหาตรงที่ว่าเงินคุณน่ะเหวี่ยง
ฉัตรชัยศรีบรก founder แล้วก็เป็นดีไซเนอร์ของฉัตร Material ผู้หญิงทุกคนมีความเท่อยู่ในตัวเราผมเชื่อว่าความเท่เนี่ยมันคือความเซ็กซี่ มันคือความเย้ายวนกล้าที่จะแตกต่างเป็นคอนเซปต์ของแบรนด์เราครับ หลักๆ เราก็จะเน้นไปที่กระเป๋าหนังของผู้หญิงครับ เอาเสื้อผ้าที่ทำมาให้ดูด้วย จริงๆ เสื้อผ้าเราไม่ได้ทำเป็นหลัก แต่ว่าตั้งใจทำไปเพื่อถ่ายคอลเลคชันกระเป๋า แต่กลายเป็นว่าลูกค้าชอบ
พี่เมียวเห็นยังไงครับว่าเขาจะไปแตกลายทำเสื้อผ้าอีกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมัน complicate ไป เราก็จะไม่ได้โฟกัสกับอะไรเลยทำ branding ของกระเป๋าให้มันเข้มแข็งกว่านี้อะ
ค่ะ แบรนด์ Extra Small นะคะ ตีความว่าผู้หญิงเนี่ยจริงๆจะต้องมีครบทุกด้านเท่บวกกับ angle อื่นๆของผู้หญิง เราเอามาผสมกันต้องการให้ผู้หญิงใส่แล้วเกิดความรู้สึกมั่นใจใส่ได้ตลอด
แล้วตอนนี้ visual ที่ออกมาเนี่ยสวยกว่าของจริง
เปลี่ยนชื่อ
เปลี่ยนชื่อเรื่องนี้ระวัง
ค่ะ
มันสำหรับคนตัว tiny เท่านั้นเอง
เพลินจากแบรนด์ Youth Tonic นะคะ เป็น co-founder แล้วก็ดีไซเนอร์ ความสนุกสนาน attitude ของความเป็นเด็กมันอยู่ในตัวทุกคน จึงมีสโลแกนที่ว่า youthfulness is a state of mind not a state of being อายุก็เป็นเพียงตัวเลข ถ่ายทอดความสนุกสนานผ่านเสื้อผ้า ใช้ tailor fabric ก็จะเป็นผ้าที่ค่อนข้าง traditional เลย เราเอามาดัดแปลง ปรับปรุงออกแบบให้มันดูโมเดิร์นในแบบของเรา
คิดว่าโครงการนี้จะช่วยอะไร
เพลินเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเข้าไปใน Vogue ได้เป็นประตูที่เปิดให้เพลินแนะนำแบรนด์กับคนที่เยอะขึ้น แล้วก็ได้เห็นว่าเราสามารถพัฒนาอะไรได้ อยากได้รับคำแนะนำจากคนที่อยู่ในวงการจริงๆ
ประมาณเท่าไหร่ครับ
ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
มีกำไรเหรอ
พอได้อยู่ค่ะ
มะเหมี่ยวลวีนาวงศ์สิทธาจารย์นะคะ เป็นดีไซเนอร์แล้วก็เป็น co-founder ของ Arc Material กระเป๋าสร้างมาจากความรักที่มีต่อสถาปัตยกรรม เส้นสาย รูปเรขาคณิตต่างๆ ใบเดียวสามารถเป็นฟังก์ชันได้ทั้ง fashion bag functional bag
ฟังก์ชันของมันบนกระเป๋าต้องเปิดอันที่หนึ่งเพื่อเปิดอันที่สองและรูดซิปอันที่สามเพื่อจะล้วงอันที่สี่ต้องเป็นคนที่มีความมานะพยายามในการถือเหมือนกันนะ
วันที่คัดเลือกพี่ฝนไม่สามารถเปิดกระเป๋าใบนี้ได้
น้องก็ถือสามอันอยู่เนี่ยตอนนี้มันเหมือนกับมาสามแบรนด์เนาะ
ไม่มีอะไรเหมือนกันเลยอ่ะมันไม่มีจิตวิญญาณของว่าอาร์คเลยอ่ะ
โชกุนนะครับ เป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็เป็นดีไซเนอร์ของแบรนด์ I Sell Flower on the Street นะครับ เสื้อผ้าเราจะเป็น Exotic Street ครับผม อันนี้คือคอลเลกชันแรกก็คือเป็นหางเครื่องใช่ไหมครับ อันนี้เป็น Welcome to พัทยา เป็นสาวพัทยาออก
มัน special occasion อย่างเดียวไงมันไม่ใช่เสื้อผ้าสำหรับ everyday
รายได้มันเลยเป็นอย่างนี้ไง
ช่องทางการขายของหนูมีตั้งหลายที่นะ
เออ
แต่ได้แค่นี้
ชื่อแบรนด์ว่าจิรวัตรครับ คอนเซ็ปต์ก็คืออยากทำเป็น art wear แต่ละตัวมันมันจะไม่เหมือนกันครับ แต่ว่ามันจะได้ลายที่แบบ feeling เดียวกัน
เรามีผ้าอยู่แล้ว ไปสแกน digital print
แต่ก็ว่ามันยังไม่ unique พอสำหรับแบบที่ก๊อตอยากเป็น
ตอนนี้รายได้เดือนเท่าไหร่
หลักหมื่น
โลกแห่งความจริงมันคือต้องอยู่ให้ได้ ต้องเลือกนะ คุณอยากจะเป็น artist ที่มีธุรกิจหรืออยากจะเป็น artist อย่างเดียว
มาจากแบรนด์ Calling Swimwear ค่ะ เป็นแบรนด์ชุดว่ายน้ำเป็นความชอบส่วนตัวที่ชอบไปดำน้ำ เรามีชีวิตอยู่ในเมือง ก็คือเราต้องการให้balance ระหว่างการที่เราไปเที่ยวออกแบบมาให้เพื่อคนเอเชียโดยเฉพาะ คือถ้าหนูไม่ได้มีแบรนด์อยู่ในห้างเลยอะความพรีเมียมของมันจะน้อยลง จะทำให้ขายในออนไลน์ค่อนข้างลำบาก แล้วชุดว่ายน้ำส่วนใหญ่คือคนรู้สึกอยากจะลอง
คือตอนนี้มันอยู่บนไม้แขวน hanger แล้วมัน
มันไม่สวยใช่
ดีไซน์คุณภาพตอนนี้กับราคานี้โอเค แต่เราคิดว่าน้องสามารถอาจจะมีอีกเลเวลหนึ่งเนาะ
ค่ะ
เตินนะคะวนิชยากิติไพศาลศิลป์ค่ะ เป็น Jewelry Designer นะคะ แล้วก็เป็นเจ้าของแบรนด์ New Twinkle ค่ะ ทุกๆชิ้นก็คือจะเป็นงานที่สะท้อนสังคมปัจจุบันนะคะ มันก็จะเป็นลายเส้นที่ไม่ได้ complex มาก เปิดมิติใหม่ให้กับ fine jewelry ในบ้านเราให้มันมีความสนุกมากยิ่งขึ้น ไม่ยึดติดกับกรอบรูปแบบเดิมๆของ fine jewelry
ระหว่างที่อยู่ในโปรแกรมของเรา ถ้าสมมติว่ามีโจทย์อื่นต้องทำ challenge
ค่ะ
ออกจาก comfort zone ของคุณ แล้วก็ไปออกแบบตามโจทย์นั้นนะคุณสามารถทำได้ไหม
เติ้ลเป็นคนที่เปิดตัวเองมาก ๆ เลยอะแล้วหนูอยากลองอะไรใหม่ เพราะจริงๆ แบรนด์ตนเองอะก็เป็นมิติใหม่มาก ๆ ของตลาด fine jewelry บ้านเราอะค่ะ
แต่มันต้นทุนสินค้ามันสูงมากทำแล้วมันยังไม่มีกำไร
ปานิสาสีดาสมุทรนะคะ เป็นเจ้าของแล้วก็เป็นดีไซเนอร์ของแบรนด์ Gear Store ค่ะ วันหนึ่งอ่ะได้มีโอกาสไปเจอกับกระเป๋า ชาวบ้านทำไม่ตัดสินใจที่จะซื้อ แต่ว่าใบนั้นเป็นใบที่inspire ให้กับเราเลยทำไมเราถึงไม่ซื้อทั้งๆที่มันเราชอบธรรมชาติจริงๆ เราควรจะต้องทำให้คนรุ่นอย่างเรานะ value กับมันก่อน
สิ่งที่ชอบเนี่ยคือคู่สีที่เขาจับ
รุ่นเก่าๆหน่อยใบแค่นี้ใส่ของไม่พอแล้วจ้ะ
ผมว่าขายได้ประมาณแปดเก้าใบนี่ใช่ไหมครับ
สิบสอง สิบสาม ใบอะค่ะ
น้อย มันควรจะขายได้ดีกว่านี้ไปได้ไกลกว่านี้ทำยังไงมันถึงจะเจอ Vogue Who's On Next นี่แหละจะทำให้เจอให้ได้
ขอบคุณมากค่ะ
ชื่อบุญนะคะบุญทวีเจริญภูลสิริค่ะ เราทำกระเป๋าผู้หญิงวัยทำงานวัตถุดิบของเราเป็นผ้าทอมือแบบพื้นบ้านง่ายๆเนี่ยแหละค่ะ แต่เราก็มีแบบของเราเอง พัฒนาจนเรามีลายของเราเอง ไปเรียนจบอิตาลีมาค่ะ
ด้วยลายผ้าที่มีกับกับ finishing ที่มีเนี่ยเป็นยูนิเซ็กซ์ได้นะชายก็ได้หญิงก็ได้
อันเนี้ยตอนที่เขาส่งนี่คือชิ้นแรกที่บอกสัญชัยแบรนด์แรกเลย
สวยเลยเนี่ย
ผสมผสาน
นะเนี่ย
สวยแล้วชอบ buckle เป็นเป็นไม้เนี่ย
ใช่มันเป็นไม้แล้วเป็น magnet
อะไรดีมากเลยค่ะ
ค่ะ
อยากจะได้อะไรจากตรงนี้
อยากจะมา challenge ที่นี่ว่าผ้าไทยๆกับงานที่เรามี facility อย่างเงี้ยมันจะไปถึงไหนจะเป็นแบรนด์ได้ยังไงขนาดไหน
ชื่อเอิญนะคะมาจากแบรนด์ Niche P ค่ะ แล้วก็นิออมนะคะ ก็แบรนด์ Niche P นะคะ ก็ทำชุดไปเที่ยวไปงานชุดเจ้าสาว ชุดของเราเนี่ยสามารถที่จะใส่ในชีวิตประจำวันได้ มีความ classy feminine นะคะ luxury ในขณะเดียวกันก็จะมีกลิ่นอายของความเป็น modern touch อยู่ หน้าร้านของเรานะคะจะมีที่งามวงวานนะลักษณะเป็น wedding house แล้วก็ที่สยามซอยสามก็คือจะเป็นชุดทั่วไป
เทียบเดือนเดียวกันของปีทำไมรายได้ลงเยอะขนาดนี้ถ้ากับการลงสยามสแควร์คุณไม่ได้ลูกค้าใหม่และคุณสูญเสียลูกค้าเก่า เกิดอะไรขึ้น
ก็ตูตีนะคะ ตูตีเนี่ยมีแรงบันดาลใจก็จะมาจากความทรงจำตอนเด็กมาผสมกับเรื่องราวปัจจุบันสิ่งรอบตัวที่เราชอบ
เวลาทำอะค่ะ actual กับประเมินอะไม่ได้แปลว่าให้บวกให้เป็นร้อยนะ
ใครทำบัญชีให้เนี่ย
ติคิดเองค่ะ
ถ้าลง cost of goods sold แสนหก net income จากของที่ขายสองแสนสี่อะมันไม่ถึง
ค่ะ อ๋อ เข้าใจละ แสดงว่าวิธีที่เราคิดต้นทุนนะคะ มันก็ต้องคิดใหม่
คือค่ะ
การตัดสินของโครงการนี้แบ่งเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของงานดีไซน์และอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเอ่อ business plan เพราะฉะนั้นงานดีไซน์อย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถทำให้คุณชนะในโครงการนี้ได้ และงานดีไซน์ของคุณอย่างเดียวก็ไม่สามารถทำให้คุณเป็นนักธุรกิจแฟชั่นที่ดีได้
ปุ๊กไม่อยากบอกว่านี่คือการแข่งขัน แต่สุดท้ายแล้วในโลกความเป็นจริงมันก็คือการแข่งขันเหมือนกัน แต่ว่านอกจากแข่งขันเพื่อที่จะได้ที่หนึ่งแล้วเนี่ยมันคือการแข่งขันเพื่อที่จะได้โชว์ศักยภาพของตัวเองมากกว่า นั่นคือความท้าทายของการเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Vogue Who's On Next ค่ะ
สิบคนที่จะเข้ามาเล่นเกมในปีนี้ก็ เอาเลยนะ